คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
มาดิเมื่อกี้แอบไปหมุนกงล้อเสี่ยงโชคมาคุณผู้ชม และสุดท้ายก็ได้5 บาทเหมือนเดิมโอ้โห10 บาทนี่ไม่ค่อยจะได้หรอกนะ ส่วนใหญ่จะได้5 บาท ลองดูแล้วกันสำหรับเกมนี้พูดจิ๋ว ลองดูแล้วกัน แม่ง5หมุนไอสัตว์5หมุนเท่านั้นคุณผู้ชม ขอเป็นเคได้ไหม ขอให้กูได้ลุ้น เฮ้ยอย่าบอกนะ อย่าบอกนะ อย่าบอกว่าคิวช่อง30ช่องแรกได้ไหมสวย เฮ้ยมาว่ะถ้าเป็นคิวนี่มีฮาไอสัตว์ ขึ้นมา14 บาท เด็ดเค กงรอเสียงโจ้แล้วจะได้ฟรีเกมเลยไง เอาจัด อย่าบอกนะว่าเอช่อง3ไหลลงมาแล้วเป็นไหว เฮีย อะไรมันจะขนาดนั้นอย่าบอกนะ อย่าบอกนะเพื่อนว่า จะลงมาหรือเปล่าโอ้โหยังไม่ได้ โอ้โหไม่ได้จริงๆว่ะ ไม่ได้จริงๆว่ะ โอ้แล้วขึ้นมา39ว่ะ เอาจัดมึงทุน5 บาทไอ้สัส ทุน5 บาทคุณผู้ชม ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงว่ะ กงล้อเสียงโชคว่ะคุณผู้ชม โอ้ เอาจัดเลยอ่ะ ก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง Baby Hot Spin ด้วยนะจ๊ะ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับพี่เหมียว อีกเช่นเคย ฝากไว้ด้วยสำหรับช่องใหม่นะ อุ้ยละไหลดีว่ะ อุ้ย อย่าบอกนะคุณผู้ชม คลิปนี้ถึง100นี่ก็โหดมากแล้วนะทุน5 บาทอะ กำไร100เดียว กำไร100เดียวก็ได้นะ อุ้ยเจ ยังไม่ได้เจ ได้หรือเปล่าแล้ววายมันสวยๆโอ้โห น่าเสียดายว่ะ น่าเสียดายจริง สำหรับกิจกรรมหรือว่า คลิปที่พี่เหมียวแจกพี่เหมียวก็จะมี เขาเรียกอะไรอ่ะจะมีบอกไว้อยู่นะตรงหัวคลิปคุณผู้ชมว่าแจก ยังไงก็ฝากไว้ด้วยส่วนวิธีรับรางวัลหรือว่าวิธีการ เติมโค้ดหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ใต้ description ด้านล่างได้เลยนะ อ่านดูใต้คลิปนั่นแหละ พี่เหมียวมีลิงก์แปะไว้ให้ดูอยู่ ซึ่งไม่ยากไม่ยาก ฝากไว้ด้วย คลิปไหนมันแตกคนโหดอ่ะ ถึงจะแจกคุณผู้ชม อุ้ย อุ้ยเจยังมาให้นะ สวยเลยแต่ตรงนี้เชื่อมยากเกินไปหรือเปล่า ยากไปนิดหน่อย ไม่เป็นไรฮะ โอ้แล้วลงมาอยู่ที่ 20 นะ จาก 40 หวังว่า scatter จะมาช่วยชีวิตนะ ถ้าไม่มาก็คือจบเลย แต่ว่ามาดี ถือว่าได้คอนเทนต์น่ะ ต่อให้ไม่แตกไม่ได้กำไรอะไรมากมายก็ อย่างว่าคุณผู้ชมเล่นเพื่อความสนุก สุขสันต์ดีกว่า เคยมีแตกนะ พี่เหมียวเคยหมุนได้ 10 บาทนี่แหละสำหรับไอ้ตัวกงล้อเสี่ยงโชคนะ เคยหมุนได้ 10 บาทแล้วแบบมาเล่นเกมนี้แตกคุณผู้ชม ก็เลยขอจัดอีกสักรอบหน่อยแล้วกัน เกมนี้รู้สึกว่าทุนน้อยๆนี่มันเหมาะซะเหลือเกินนะ โอ้แล้วอู้สวยนะเบียร์ ต้อง scatter เข้าเท่านั้นคุณผู้ชม ถ้า bet บาทหนึ่งจะมารอให้มันแตกนอกนี่โอ้โหยากมากนะ ถ้าแตกก็อย่างมากก็100 กว่า ข้างนอกอ่ะ ไปเรื่อยๆมาเรียงๆว่ะ แล้วดูพักหลังๆมานี่จะทรงๆนะ ไม่ค่อยจะได้อะไรคุณผู้ชม ทรงๆ <laughs> มันลอกกูไง นี่ไง คือมันไม่ยอมให้อะไรอ่ะ ช่วงแรกๆนี่ต้นเกมดีมากเลยอ่ะ เหลือ10 บาทคุณผู้ชม โอ้ถ้าทางจะยากนะ เมื่อกี้เรา ลุ้น scatter มา2ทีนะ ถ้าไม่มา10หมุนตรงนี้10กว่าหมุนตรงนี้นะ จบเลย แต่สวยว่ะ ต้องลงอ่ะ คลิปนี้แม่ง ได้เรื่องอยู่ ทุน5 บาทคุณผู้ชม แต่เรามาถึง40กว่า50โอ้แค่นี้ก็ โหดใช้ได้แล้วนะ โอ้น่าจะไม่ได้อะไรจริงๆนะ เหลือ7หมุน 5หมุน โอ้ยมึงทำกับกูอย่างนี้ได้อย่างไร มาหมุน 1,000 ครั้งให้สัตว์ เหลืออยู่3 บาท เผื่อว่าสูตรนี้จะได้ผล ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าเพื่อน โอ้โหแล้วครั้งสุดท้ายท้ายสุดไม่ได้ว่ะ เชียหมดตูด แต่ไม่เป็นไรเรามา5 บาทคุณผู้ชมขำๆแล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยคุณผู้ชมแล้วก็กิจกรรมก็ มีมาเรื่อยๆเลยอย่างน้อยก็รอกันหน่อยคุณผู้ชมไม่ได้แจกกันทุกคลิปนะถ้าแจกกันทุกคลิปนี่คง ลำบากแย่เลยประมาณนั้น เดี๋ยวคลิปไหนแจกพี่เหมียวจะเขียนไว้ใต้เขียนไว้ตรงชื่อคลิปแล้วกันว่าแจกเนาะคุณผู้ชมจะได้ มาแบบ รอรับรางวัลกันได้เลยประมาณนั้น ก็คลิปนี้ไว้ประมาณนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปละบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม